สมาธิเป็นชั่วคราว มันหมดได้ออกจากสมาธิแล้วเดี๋ยวมันค่อยๆจางไป เหมือนกับน้ำเย็นที่แช่ในตู้เย็น พอเอาออกจากตู้เย็นมาสักพักมันก็หายไป กลับมาร้อนใหม่ ใจก็มาร้อนต้องกลับเข้าไปในสมาธิอยู่เรื่อยๆถึงจะรักษาความเย็นของใจได้ แต่สำหรับทางปัญญานี่ จะทำให้อุเบกขานี่อยู่อย่างถาวร เพราะปัญญาจะเป็นผู้ที่จะคอยกำจัด สิ่งที่มาทำลายอุเบกขานั่นเอง สิ่งที่ทำลายอุเบกขาก็คือตัณหาความอยากกิเลสตัณหาต่างๆความโลภความโกรธความหลง ถ้ามีปัญญาก็จะสามารถกำจัดความโลภความอยากต่างๆให้หมดไปจากใจ ด้วยการเห็นไตรลักษณ์ เห็นสิ่งที่เราอยากว่าเป็นทุกข์เท่านั้นก็ไม่อยากได้แล้ว